มันไม่มีคำว่าไม่ไหวหรอกไม่ได้ทำ
เออใช่
คุณได้ดูคอนเสิร์ตยังครับ
ดูแล้ว ชอบชอบชอบตลกมาก
มันมากวะ
เออ
บอสบอสเคยเห็นน้อง
ดีแล้ววีนี้เอาอีกเอาอีก
เพลงแต่เพลง
ก็ต้องหัดแต่เพลงนั้นน่ะก็ช้านะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออ่ะ ก็ดีออก ครูดูแล้วครูบอกอุ้ยฝรั่งมีมูดนี้ด้วย ดีเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีลูกว่าเอ้ยมันต้องดีกว่าวีนี้มันต้องทำได้อีก
ไม่ชอบเป็นคน ไม่ชอบเกลียดคน
อู้หูปอ
ใครที่ยุ่งกับใครที่พูดชื่อน้อง
ดีแล้วลูกกำลังดี
มุ่งมั่นลูกมุ่งมั่น สู้สู้สู้เฮลโล
เออ
ครัว
ชอบเสียงต่ำปอแบบมาแน่นปึ๊กมากแล้วก็ลายคอรัสก็เป๊ะมาก
เด็กไม่
ฟังอยู่ว่าอุ้ย นี่โอ้โห ได้ยินชัดอ่ะเออดีไม่เหมือนตอนซ้อมใหญ่ในบ้าน อันนั้นแบบว่าโอ้ แบบ จริงเหรอ
กินด้วยนะผมบอกว่าไม่ต้องห่วงเลย
ฝากฝากน้องๆด้วยลูก
คนพร้อม
เออ
ทุกคนพร้อมอดทนให้
ก็จะกินให้ดู
อืม
แข็ง เรื่องที่ใหญ่คนเดียวแล้วนะ
ลิ้นพัน นี่มันทำได้อะ
ไม่เป็น
ผูกเหรอ
เออ
เอาที่ทำได้ลูกที่ทำได้
ผูกเชอรี่
ก็ยังไงครูก็ฝากฝากน้องๆด้วย
ทำเป็นอะไรครับ
เอาเข้าที่ทำได้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมันไม่ใช่ คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราโดยตรงอยู่แล้วเรามาเรามาทำงานเรามาเรามาเรียนรู้เราไม่ได้มา มาดูแลใครก็จริงแต่ว่าที่ที่น้ำแข็งทำ ก็ดีก็ดีอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่าแค่เนี้ย ก็ดีมากแล้ว นะ เรื่องร้องครูก็ชอบนะเมื่อวานเนี้ยนั่งดูอยู่ก็แบบว่าเฮ้ยโอ้ แน่นอนมากแน่นอนมาก
สลับกันเหรอ
คิดถึงว่าแพ้
เออก็ดีทั้งคู่แล้วพอดีมันเป็นตรงช่องเสียงเราอย่างที่คอมเมนต์ก็ว่าด้วยใช่ไหม วีคนี้ วีคนี้จะตรง ก็ลองดูคีย์ดีๆแล้วกัน เออแต่แต่น้ำแข็งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ดีขึ้นเรื่อยๆ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ
ครับ อืม เต็มที่
เลยทีเดียว รัก
โอ๊ย ใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้
เอ
เอ็มพี่กลัวไม่ได้กิน
อ อื ม มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ถ้าเราทำความเข้าใจในตัวเพื่อน
ค่ะ
เราก็จะอภัยให้เขาได้ นะ
หนูคุยกับครูเราแล้วเมื่อกี้คือ หนูว่าหนูอะเข้าใจนัตตี้ตั้งนานแล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนหนูอะ
อืม
คือหนูรู้ว่าครอบครัวเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วเพื่อนหนูหลายคนก็เป็นแบบนี้คือพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็
อืม
นิสัยก็จะแบบจะมีอะไรที่แบบแตกต่างเขาต้องการอะไรเงี้ยหนูก็เข้าใจว่าหนูเคยทะเลาะกับเพื่อนแบบนี้ไง
อืม
หนูก็รู้ว่าเออเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรพอหนูรู้หนูก็แบบ อืมเราไม่ได้ขาดเหมือนเขาอะเราอย่าไปคืออย่าทำให้คือเขาก็ขาดพอแล้วแล้วยิ่งไปทำเนี่ยมันก็เหมือนซ้ำเติมหนูก็แบบ
อืม
หนูก็เข้าใจเขาไงคือเมื่อคืนหนูก็แบบรู้สึก อึดอัดเหมือนกันแต่ว่า ก็ทั้งสองฝ่ายหนูก็เข้าใจอีกฝ่ายนึงหนูก็เข้าใจนัตตี้ด้วย
อืม อือฮึ
หนูก็แบบว่าไม่รู้ทำหนูก็เออนัตตี้มานอนด้วยกันไหมหนู เพราะว่า หนูก็ไม่ได้เลือกเตียงหนูไม่ได้คือเรื่องมาคิดอย่างนี้หนูก็จะจะขยับไปหาเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ห่วงเขานะหนูก็แบบเออไม่รู้จะทำยังไงก็เออนัตตี้นอนนอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออรีบรีบนอนนะคือเล่นเกมดึกอะไรอย่างงี้
อือฮึ อืม
ค่ะก็แบบเออเราเขามีอะไรเงี้ยหนู วันที่นั่งรถตอนนั่งรถกลับมาหนูก็บอกเขาว่าบอกทั้งสองฝ่ายเลยว่ามีอะไรก็บอกนี่ก่อนก็ได้เพราะว่า
อืม
หนูตอนนี้หนูได้กับทั้งสองฝ่ายค่ะคือ เข้าใจทั้งสองฝ่ายว่าเอออะไรยังไง
อืม
ค่ะหนูก็ โอเคอ่ะหนูก็แบบก็หนูบอกว่าครูไม่ต้องห่วงว่าหนูอะ
เออ
จะพยายามช่วยดูพวกอะไรนะคะ
อืมก็ดีแล้วลูก เออ แต่ก็ เอาแบบ
ค่ะ
เท่าที่ทำได้
ค่ะ
นะคะ ยังไงก็ก็
ก็ บางทีหนูก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันเพราะว่าหนูเข้าใจทั้งสองฝ่ายอะหนูก็แบบ
อืม
โอเคโอเคหนูฟังได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่อง acting นะ
อืม
ทุกคนต้องแสดง
นั่นแหละเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ
ถ้าตั้งใจ
ใช่
แล้วก็เราอาจจะ เตือนเพื่อนด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
อืม
ก็พยายามเตือนเตือน
เอาละ แค่นี้ก็ก็โอเคแล้วลูกอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะลูก อืม เมื่อวานดู ชอบ ชอบ นิว
ตอนแรกคิดว่าจะชนะเพลงยักษ์ใหญ่ไม่ไปชนะเพลงไฟฟอน
แล้วก็คิดว่าจะชนะเพลงละลายแต่ไปชนะออสออส
เดิ่งมาก
นิวก็เป็นคนหนึ่งที่พัฒนาขึ้น
ค่ะ
ขึ้นเยอะ เออทำได้อีก นะลูก เออ วีคนี้เพลงแชะเพลงช้าใช่ไหม
ค่ะช้า
อืม ก็ ถ่ายทอดได้ดีนะคะ ค่อยๆเรียนรู้จากเนื้อเพลงก่อน
ค่ะ
ว่าเขาพูดเรื่องอะไร แล้วเราจะเน้นที่ประโยคไหน เราจะเราจะเลือกขยี้ตรงประโยคไหน มันมันขยี้ทั้งเพลงคงไม่ไหวเหนื่อย <laughs> เลือกมาเป็นบางที่บางที่นะคะ
ค่ะ
แล้วตรงพอถึงตรงนั้นก็โฟกัสให้เต็มที่แล้วใส่ลงไปให้เต็มที่
ไม่ไม่ไม่นี่ อ๋อนี่เหรอบอเพลงนี่คือเพลงความลับที่แบบ
ดีขึ้นดีขึ้นดีเมื่อวานนี้สนุกมากเลย
เหรอ อย่ามาให้เธออีก
บอส
พี่บอสดีแล้วลูกที่ที่บอส เอ่อ ว่างๆว่าง
บอสว่างๆไว้
ครับ
ไม่คิดมาก
เกินหรือเปล่า
ไม่คิดมากกับอะไรดีแล้ว
ครับ
เนาะเราจะได้มีเวลาไปโฟกัสเรื่องโจทย์
ของพี่ปอได้องค์มาพูดไม่ใช่หรอ
แต่ที่ที่ผ่านมา การที่เรา เราเราว่างมากเนี่ยมันก็ ทำให้เราลงรายละเอียดในเพลงของเราได้แล้วมันทำให้เราพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
อืมมันไม่ได้เสียมันไม่ได้มีอะไรสูญเปล่าไป อืมแต่ว่าถ้าเรื่องในบ้าน เราช่วยเหลือใครได้ก็ช่วย
ครับ
เท่าที่เราทำได้ลูก
ครับ
ไม่ต้องถึงขนาดแบบ
ไปนั่งคุย
เป็นไรเหรออะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่อะก็กลายเป็นแบบเออเฟกหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เราเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้น ทำช่วยคนช่วยใครได้ก็ทำเท่าที่ทำได้
ครับ
แล้วก็มีความสุขอย่างที่บอสเป็น
ครับ
ครับ
อืม เขา
ครับ
ทีมนอกลีกเหรอ ทีมมันได้ที่เจ็ดที่แปดอะไรหรือเปล่า ที่มันไม่ได้ไปเตะแม้ถ้วยยูฟ่าครับ
ไม่รู้จักเลยเลย
ทีมอะไรนะ
ไอ้ว่าแพ้ก็เด็กหง
ยังไม่รู้ค่ะ
คู่กับพี่ป๋องเป็นเด็กปืน
พี่ปังพี่ปังเขามีทีมฟุตบอลเองหรือเปล่า
ใช่มีสนามบอลที่เขาทำอยู่ตรงคริสตัลเรียบด่วน
ไปว่า
ได้
ผมกับต้น
แพงเรือละ
อ๋อเขามีทีมมีอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดข้างนอกปกติเนี่ยถ้าเกิดทีมงานพวกเราจะไปเตะวันพุธพวกทีมคอนเสิร์ต เราจะไปเตะทุกวันพุธ
ฉันมีเธอเป็น
ไม่มีเลยเป็นดัง
ทีม
คู่นั่นแหละ
คอนเสิร์ต
เพลงนั้นแหละ นี่มันชื่อเพลงอะไรนะ
พี่เสกโลโซมาร้องด้วยป่ะครับ พี่เสกโลโซมาร้อง
ไม่รู้
ไม่เอาเคยฟังเวอร์ชัน